สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญพระพุทธชินราช จังหวัดนนทบุรี วัดซองภู ปี สองห้าสามสาม มานำเสนอนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอาร์มนะครับ เป็นทรงเหรียญอาร์มเนื้อทองแดงนะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นเหรียญพระพุทธที่น่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญพระพุทธชินราช ชมด้านหลังกันนะครับ ข้างหลังจะเขียนพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ยันสวยงามมากเลยครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะครับ